เออใช่ใช่จะ
เป็นทางผ่าน
อ่
อย่างอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่าวันนี้หนูก็มาจากพิจิตรแล้วก็
า ค่ะ อ๋
เหรอ
อเอฟ
ทางผ่านก็แวะเลยใช่ค่ะ
ซีใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็มานี่
ใช่พวกต่อไปผมจะทำอย่างนั้นคือมาไหว้อย่างนี้
อ่า อ่า
ที่นี่แล้วก็ไปที่คำชะโนด
อ่า
ใช่
แล้วก็จะไป
อ่า
ใช่
นอนบ้านเจ๊กอ
เอาเอาถังนี้ครับ
พี่ต่อ
อะไรอย่างเงี้ย
นี่แม่ฮันนี่บอกว่าให้เอากลับเอาเทออกแล้วบ่
เอาออกแล้ว
ถังที่เอาน้ำมานะคะพี่น้องเอามาส่งถึงที่แล้วนะคะอยู่ณจำปาดงค่ะก็จะให้พี่ต่อยกกลับเหมือนเดิมนะคะ
วันมาหลายวัน
<laughs> หนักอยู่บ่ อ่ะเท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 อ๋อน้ำแข็งเทออกไปเลย
เอาน้ำออกก่อน ไม่มีอันนี้นี่ทำไมมีอันนี้อยู่
อะไร มามามาเอาเหลือเอาเอาจะกินไปแม่ฮันนี่เทเลย
เดี๋ยวเลย
น้ำนะคะมี เอฟ ซี ใจดีนะคะซื้อแม่กี่ขวดนะ กี่ขวดกี่แพ็ค เต็มถังนะคะพี่น้องก็ก็เต็มถัง
ไม่มีมันก็เหลือหน่อยเดียว
อ๋อเหรออ่ะโอเค
อ่ะ
ใช่ใช่
ไป
เดี๋ยวเปิดเปิดเปิดท้าย
มันจะหมด
เปิดท้ายเปิดท้ายอ่า เนี่ยค่ะมี ก็จะมี เอฟ ซี นะคะที่ถ่ายบรรยากาศให้รอบๆให้ดูนะคะมีเด็กๆนะคะมี เอฟ ซี
อ่ะเอาน้ำเอาน้ำมาส่งแล้วนะครับเอาน้ำมาส่ง
เอ่ออยู่ในรอบนี้นะคะ เอ่อ
อ่ะไป
เนี่ยค่ะ
ครับแล้วเรา
อ่ายกยกนี่ให้สองหนุ่มยกนะคะ
เอาทีนี้สบายเลย
ครับ
ที ซี Channel แล้วก็ขอนไม้ Channel นะคะ อ่าเดี๋ยวเราส่งเสร็จแล้วเราก็จะกลับนะคะเนื่องจากว่ากอน่ะทิ้ง <laughs> ไว้บ้านคนเดียวนะคะพี่น้องแล้วยายอุ้มกับขอนไม้ก็มาด้วยกัน อ่ามันก็มืดก็ค่ำแล้วนะคะรู้สึกไฟหรืออะไรก็จะไม่มีนะคะแต่ว่า อ๋อนั่นเห็นแล้วใช้สปอตไลท์นะคะ อ่ายังไงอ่า ยังไงเนาะก็ขออนุญาตพี่น้อง เอฟ ซี กลับก่อนนะคะไม่ยังเอามามาให้ข่าวน้ำบ่าวลุงจิม ผู้บ่าวจิมเอาน่ะแล้ว
ผู้บ่าวจิม
เออผู้บ่าวจิมฝากสาวก่อวันนี้เอา ครบอยู่บ่ อย่ามาอมยิ้มซื่อๆได้ครบอยู่บ่นี่พ่อกินบ่นี่เออ เจ้าก็มี
ฝาก
นี่ลุงจิม Channel นะคะให้ของฝากสาวกอก็เลยจะกอ Channel กอเจ้าอย่าว่าก็เห็นเจ้าหลายเทื่ออะไรอย่ามาคือนะผู้บ่าวเก่านี่เว้ายากขนาด
อังกอร์
อ่าโอเคกอกอเจ๊กอเจ๊กออ่ะมีน้ำจิ้มไหมนี่นะ
คันพ่อเอาอีก ไม่มี
เหรอ อ่ะไปเอาอีก
ไปแจ้งเว้ย
เอาทีซีไม่ได้เอาพ่อแหละซ้ำนี่อ่ะโอเคขอบคุณหลายๆ โอเคพอเป็นยัง กลับแล้วนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะเนี่ยลุงจิมให้ของไปกินด้วยนะคะ เดี๋ยวเดินทางด้วยกันค่ะกลับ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 โอเคค่ะเอาทีซีเด้
มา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 
เอามันได้แค่กี่ชุดนี่นะ
อะไรเป็นอะไรครับ
ไปเอาอีกไหม
เป็นปลาเหรอ
ข้าวกิน ใช่ใช่เลย
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วมา
เราไปซื้อเอาเราไป
เอาละ
และ
เอาโอเคไป
เราจะเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวเดินทางกลับนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะ อ่ะปิดเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ทีสิ
จะปิดทางนั้นอยู่เรื่อย
เออจะปิดทำไม
วันนี้ยังไม่ปิด
ไปเดี๋ยวกันมาเดี๋ยวกันนะคะสี่ท่านกลับแล้วนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี บ๊ายบายจำปาดงเดี๋ยวมีโอกาสจะแวะมาใหม่นะคะ เดี๋ยวให้อ่าทุกอย่าง
ไม่มีอะไรหรอก
เขาเรียกอะไรนะ วางแปลนสวยงามกว่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาชมกัน
ได้อยู่
นะวันนี้ขออนุญาตนะคะที่มาส่งองค์ปู่
ไม่ต้องไปคิดมาก
<laughs> มามาถึงก่อนองค์ปู่นะคะ แล้วก็จะกลับก่อนองค์ปู่โอ้ยังไงองค์ปู่มาถึงนี่ก็อยู่ประดิษฐานอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
มีใจบางไม่ได้ต้องใจแน่น แน่น